นะ
หนึ่ง
มึงอย่าคิดว่ามึงจะได้แต้ม
ไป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 
สอง
จากกู
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
แต่กูประเมินพวกมึงนะมึงอย่าหวังว่ามึงจะได้แต้มจากกู
ไปไปหนึ่งสองสาม เฮ้ยยืนดีๆดิ
มา หน่อยหน่อยหน่อยขอโทษขอโทษ
อ้าวหนึ่งหนึ่งสองสาม
เอาใหม่เอาใหม่
เจ้า พวกมึงศูนย์ศูนย์ศูนย์ พวกมึงแม่งโดนกูหมดแหละไอ้เหี้ย